Goodday Station สถานีเพื่อวันดีๆของคุณ ฟังเพลินทุกรส สนุกได้ทุกวัน
Goodday Station Podcast Special Episode รักครั้งแรก My First Love Story รักแรกมันแยกยาก
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่ Goodday Station Podcast episode ที่ ยี่สิบ กับรักครั้งแรก My First Love Story Podcast รักแรกมันแยกยาก รักเธอมากจึงเกิดความผูกพัน กับดิฉัน เอมมี่พิชนันท์คำหน่อค่ะ
ผมมังกร มังกรกู่คำ
และผมฟุกรัฐภูมินาคีสถิตครับ
จากรักครั้งแรก My First Love Story Podcast episode ที่แล้วนะคะ เราได้ฟังมุมมองความรักอันแสนเจ็บปวด ที่ตอนจบของความรักนั้นไม่ได้จบแบบ Happy Ending ซึ่งต้องบอกเลยนะคะว่าตรงข้ามกับ episode ของเรามากๆ เพราะว่า episode นี้นะคะเป็นความรักครั้งแรกอันแสนบริสุทธิ์ที่มีต่อศิลปินคนโปรด เราจึงอยากจะมาแชร์อีกหนึ่งมุมมองความรักให้กับผู้ฟังได้ฟังกันค่ะ
ความรักครั้งแรกมักเป็นประสบการณ์ที่ลึกซึ้ง เพราะเป็นความรักที่เราสัมผัสกับความรู้สึก หลงใหลและผูกพันอย่างจริงจัง ความรู้สึกเหล่านี้คล้ายคลึงกับความรู้สึกที่มีต่อศิลปินที่เราชอบ คิดเหมือนกันไหมครับ คุณเอมี่
คิดเหมือนกันเลยค่ะ แล้วคุณฟุกกับคุณมังกรล่ะคะ มีศิลปินคนโปรดในดวงใจกันไหมคะ
ผมผมชอบไททศมิตรครับ เพราะว่า
อืม
ที่ผมชอบวงนี้เพราะว่าแบบชีวิตของผมอะครับคล้ายๆกับนักร้องนำก็คือพี่จ่ายไททศมิตรเนาะ
อ่า
ก็ พี่เขามีจุดเริ่มต้นชีวิตที่คล้ายๆกับผมโดยที่แบบไม่ได้อยู่กับพ่อแม่ตอนเด็กเนี่ยครับทำงานสู้ชีวิตมาตั้งแต่เด็กๆเป็นนักดนตรีเหมือนกันพี่จ่ายก็สู้ชีวิตจากเด็กเกเรก็เปลี่ยนแปลงตัวเองจนกลายมาเป็นศิลปินแบบถือว่าเป็นแนวหน้าในเมืองไทยเลยตอนปัจจุบันนี้นะครับแล้วก็
อืม
เพลงที่พวกพี่ๆทำออกมาครับผมคิดว่าเป็นเพลงที่สื่ออารมณ์ออกมาได้แบบดีเยี่ยมมากเป็นเพลงที่สะท้อนสังคมปัจจุบันว่าแบบเป็นยังไงไม่ได้เป็นเพลงโลกสวยขนาดนั้นอะไรเงี้ยครับ
อืม
ใช่ แล้วก็พี่ๆอะครับผมฟังเพลงของพี่ๆแล้วรู้สึกว่าเป็นเพลงที่คอยเตือนสติเวลาใช้ชีวิตอยู่ตลอดเนี่ยครับทำให้ผมหลงรักวงพี่เขาแล้วก็อยากจะไปดูคอนเสิร์ตในทุกคอนเสิร์ตเลยถ้าเป็นไปได้อะไรอย่างนี้
อื ม อ๋อถือว่าเป็นอีกหนึ่งแรงบันดาลใจดีๆให้กับคุณฟุกเลยใช่ไหมคะ
โหเป็นกำลังใจที่ดีมากเลยครับสำหรับการใช้ชีวิตใช่ครับ
อืมแล้วคุณมังกรล่ะคะมีศิลปินคนโปรดในดวงใจไหมคะ
ผมเองก็มีครับผม วง Three Man Down
อืม ค่ะ
ผมชอบในความเป็นตัวเองของพี่กิต Three Man Down ครับเอ่อพี่แกมีความทะเยอทะยาน
อืม
ทุกครั้งที่แบบขึ้นเวที เขาจะมีความเป็นศิลปินที่สูงมาก
อืม
และถึงแม้ว่าจะเคยผ่านประสบการณ์ตกต่ำมากๆ อย่างเช่นไม่เป็นที่รู้จัก และก็เพลงทำออกมาเท่าไหร่ก็ไม่มีคนฟัง แต่ทางวงหรือพี่โอมค็อกเทลนะครับก็ไม่หมดหวังในตัวของ Three Man Down ก็ยังคงอนุมัติให้ทำเพลงอยู่เรื่อยๆ จนตอนนี้ Three Man Down เจอทางของตัวเอง และพี่กิตก็สื่อสารเนื้อหาความรู้สึกของบทเพลง เพลงเศร้าก็เศร้าแบบสุดๆ เพลงรักก็เพราะมันทำให้ผมชอบความทะเยอทะยานและความพยายามของพี่กิตมากๆเลยครับ
อืม
แล้วคุณเอมมี่ล่ะครับ มีศิลปินคนโปรดในใจไหมครับ
อ๋อ เอมมี่ก็มีนะคะ เอมมี่ชื่นชอบวง The Boy มากๆเลยค่ะ
อื
The Boy เป็นวงดนตรีของประเทศเกาหลีค่ะที่อาจจะไม่ได้โด่งดังในประเทศไทยขนาดนั้น
ม
แต่ว่าในสายตาของเอมมี่เองเนี่ย The Boy เป็นกลุ่มคนที่คอยให้กำลังใจเอมมี่ในวันที่เอมมี่รู้สึกแย่ที่สุดอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็
อืม
แค่ได้ฟังเพลง The Boy เนี่ยก็สามารถช่วยเยียวยาจิตใจของเอมมี่ได้เป็นอย่างดีมากๆเลยค่ะ ถึงแม้ว่าเราจะสื่อสารคนละภาษานะคะแต่ว่าแค่มองตากันอะไรเงี้ยเราก็ถือว่ารู้ใจกันแล้วล่ะค่ะว่าเราอยากสื่อสารอะไรให้กันอะไรเงี้ยค่ะ
อืม ก็ ที่ฟังมานี้เราสามคนก็ชอบศิลปินคนละแบบกันเลยคนละแนวกันเลยนะครับก็
ใช่ค่ะ
ผมอยากรู้ว่าพี่ๆทั้งสองเนี่ยทั้งพี่เอมมี่แล้วก็คุณมังกรเนี่ยสงสัยไหมครับว่าทำไมอ่ะเราถึงหลงรักศิลปินคนหนึ่งได้ขนาดนี้
อืม
ทำไมเพลงที่เขาอ่ะสื่อออกมาทำให้เรารู้สึกดีแล้วก็ทำไมการที่เขาขึ้นแสดงบนเวทีอะแล้วเราไปดูมันทำให้เรามีความสุข
อืมสงสัยค่ะน่าจะค่ะทำไมกัน
อืม นั่นน่ะสิครับ
อืม ผมจะบอกให้นั่นก็คือเพราะว่าความรักที่เรามีให้กับศิลปินเนี่ยมันไม่ใช่แค่ความรักธรรมดาธรรมดาแต่ว่า
อืม
มันเป็นความผูกพันที่มันซับซ้อนแล้วก็น่าสนใจน่าค้นหาอย่างมากครับ
แล้วมันซับซ้อนยังไงเหรอคะ
อ่าเป็นคำถามที่ดีมากเพราะว่า ในโลกของเราเนี่ยมันมีทฤษฎีอยู่ที่ทฤษฎีนี้มันบอกว่า ความผูกพันนั้นไม่ได้จำกัดแค่ความสัมพันธ์ในครอบครัวหรือว่าความรักแบบโรแมนติกเท่านั้น แต่ความผูกพันนั้นน่ะมันยังสามารถนำมาอธิบายความผูกพันที่เกิดขึ้นในรูปแบบอื่นๆได้อีกด้วยซึ่งเราเรียกทฤษฎีนี้ว่าทฤษฎีความผูกพันหรือทฤษฎีความผูกพันทางอารมณ์ ก็เป็นทฤษฎีหนึ่งเป็นแบบจำลองทางจิตวิทยานะครับที่อธิบายถึงความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์ซึ่งโดยพื้นฐานแล้วเนี่ยเด็กทุกคนที่เกิดมาครับก็ล้วนมีความผูกพันกับคนที่เลี้ยงดูมาเนาะแล้วกับพ่อกับแม่อะไรอย่างนี้แต่ว่านั่นก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้ความรักของแต่ละบุคคลนั้นน่ะไม่เหมือนกัน
อืม
ใช่แล้วก็
อืม
เหตุผลที่ทำให้รักแรกต่อศิลปินมีความลึกซึ้งอ่ะมันไม่ได้เป็นเพียงแค่คือเขาไม่ได้เป็นแค่ผู้สร้างผลงานเพลงที่เราชื่นชอบเท่านั้นแต่ว่า เพราะเขาอ่ะได้กลายมาเป็นส่วนหนึ่งในเรื่องราวชีวิตของเราเข้ามาอยู่ในเส้นเวลาชีวิตของเราในช่วงระยะเวลาหนึ่ง ก็ทำให้ความผูกพันที่เริ่มต้นจากการชื่นชอบอ่ะ ชื่นชอบผลงานชื่นชอบการแสดงอะไรต่างๆค่อยๆเติบโตแล้วก็กลายเป็นความรู้สึกที่มันอบอุ่นลึกซึ้งแล้วก็ยั่งยืนยังไงครับ
อืม
อ๋อ แบบนี้นี่เองเราจึงรู้สึกผูกพันกับศิลปินคนคนหนึ่งได้มากขนาดนี้นะครับ
ใช่ อ่าอย่างพวกเราสามคนก็มีศิลปินที่เราชื่นชอบและผูกพันใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ผมก็เราก็เชื่อว่านะว่าผู้ฟังที่ฟังอยู่ตอนเนี้ยหลายๆคนไม่ว่าจะทำอะไรอยู่อยู่ที่ไหนอยู่ประเทศไหน เราก็ คิดว่าทุกท่านอ่ะมีศิลปินคนโปรดในดวงใจอยู่เหมือนกันใช่ไหมครับ ก็วันเนี้ยเราจึงอยากจะมาเล่าเรื่องของบุคคลคนหนึ่งที่เขาชื่อว่าคุณบูมครับคุณบูมเกิดแล้วก็เติบโตอยู่ที่จังหวัดน่านและมาศึกษาอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่คุณบูมเป็นคนที่ร่าเริงแจ่มใสครับมักจะยิ้มให้กับผู้คนที่เดินผ่านไปผ่านมาหรือว่าคนรู้จักรอบตัวอย่างนี้คุณบูมอะครับรักในเสียงดนตรีรักในบทเพลงมาก ในวันหนึ่งหนึ่งวันเนี้ยคุณบูมสามารถฟังเพลงได้เป็นร้อยเพลงเป็นพันเพลงเลย
อืม
แต่ว่าจะมีอยู่วงหนึ่งที่คุณบูมแบบอยู่ในใจคุณบูมตลอดกาลเลยนั่นก็คือวงที่ชื่อว่าลานดอกไม้ สำหรับคุณผู้ฟังที่ไม่รู้จักวงลานดอกไม้นะครับวงลานดอกไม้ก็คือวงของสองสาวดูโอก็คือพี่อุปิมลานดอกไม้สีป่าซางแล้วก็พี่แอนมนัสนันกิ่งเกษมจากค่ายวัดเดอะดักนะครับ ก็เอมมี่ได้ข่าวว่าเอมมี่ก็รู้จักพี่ๆทั้งสองคนด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ เอมี่รู้จักพี่ๆทั้งสองคนเหมือนกันค่ะ เพราะว่าติดตามวงลานดอกไม้แล้วก็ชื่นชอบผลงานเพลงของวงนี้มากๆเลยค่ะ แล้วก็เห็นว่าพี่ๆเนี่ยทั้งสองคนอ่ะเริ่มทำเพลงจากการ cover เพลงลง YouTube ด้วยค่ะ แล้วก็ได้รับผลตอบรับเป็นอย่างดีเยี่ยมมากๆเลยค่ะ ในการ cover เพลง อาวรณ์ของ Polycat ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ค่ะ ก่อนที่ทั้งสองคนน่ะจะตัดสินใจสร้างผลงานเพลงของตนเองออกมาค่ะ ซึ่งเพลงของลานดอกไม้นะคะ มีเอกลักษณ์ด้วยเสียงร้องที่ชวนฝัน และดนตรีที่ผสมผสานระหว่างอินดี้ dream pop และเรโทร เอมี่เชื่อว่าผู้ฟังหลายๆคนเนี่ย คงเคยได้ยินเพลงที่มีชื่อว่าเพลงรักเพลงแรกใช่ไหมคะ คุณฟุกกับคุณมังกรก็เคยได้ยินไหมคะ เพลงรักเพลงแรก
โอ้โหเพลงรักที่หวานมากเลยครับเพลงนี้
ค่ะ ก็ซึ่งถือเป็นผลงานเพลงจากพี่ๆวงลานดอกไม้ค่ะ ตลอดระยะเวลา ห้า ปีของการทำวงของพี่ๆอะค่ะ ได้พิสูจน์ความสามารถแล้วก็สร้างฐานแฟนคลับ แล้วก็แฟนเพลงที่แข็งแกร่งมากขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ ความโด่งดังของลานดอกไม้อะค่ะ ก็สะท้อนจากการจัดคอนเสิร์ตครั้งแรกที่มีชื่อว่าฤดูฝันคอนเสิร์ตค่ะ ที่ได้รับผลตอบรับดีมากๆเลยค่ะ แบบ เราเห็นว่ามีแฟนคลับของเขาอะไป เยอะมากเลยในคอนเสิร์ตนี้ เราเองก็อยากไปมากๆ แต่ว่ามีธุระด้วยอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยไม่ได้มีโอกาสได้ไป แต่ว่าดีใจมากๆเลยค่ะ ที่พี่ๆได้ประสบความสำเร็จ ในจนถึงทุกวันนี้เลยอะค่ะ
ผมว่าเอมมี่นี่ไม่ใช่แค่ คนฟังเพลงของลานดอกไม้นะผมว่าเป็นแฟนคลับแล้วนะเนี่ย รู้ขนาดนี้นี่โอ้โห่
ใช แบบชอบมากๆเลยค่ะแบบเพลงดีมากๆก็ ใช่ค่ะ
อืมสุดยอด มาเรากลับมาเรื่องคุณบูมนะครับพูดถึงคุณบูมคุณบูมอะครับได้เล่าถึงจุดเริ่มต้นของศิลปินที่ชื่อว่าลานดอกไม้เนี่ยที่จุดเริ่มต้นของการรู้จักระหว่างลานดอกไม้กับคุณบูมว่าเขาอะเริ่มรู้จักวงลานดอกไม้ในช่วงมต้นประมาณมสามหรือมสี่นี่แหละกับบทเพลงของพี่ๆก็คือ เอ่อวงเนี้ยคุณบูมบอกว่าเป็นวงที่เล่นแล้วอ่ะมีความหมายต่อคุณบูมอย่างมากในช่วงเวลานั้นก็คือผ่านเข้ามาในช่วงเวลาชีวิตของคุณบูมช่วงมสามมสี่
อืม อืม
ใช่ก็ทำให้คุณบูมอ่ะมีแรงบันดาลใจกับพวกพี่ๆแล้วก็มีความสุขมากเวลาได้ฟังเพลงของพี่ๆลานดอกไม้
อืมถือว่าเป็นความสัมพันธ์ที่น่ารักมากๆเลยนะคะ
อืมผมผมก็รู้สึกว่าแบบการที่เรามีวงดนตรีที่เราชอบเข้ามาแบบจริงๆในช่วงเวลานั้นน่ะ
อืม
มันทำให้ฮิวเรา เวลาเราแบบรู้สึกไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยแบบมันก็ทำให้ช่วยผลักดันให้เราดีขึ้นเนาะ
อืม อืม
ใช่ซึ่ง
ใช่ค่ะ
คุณบูมก็รู้สึกว่าตัวเองได้เติบโตมากับบทเพลงและผลงานของพี่ๆลานดอกไม้แม้ว่าในปัจจุบันเนี้ยมันจะผ่านมานานแล้วมันจะทำให้การติดตามอ่ะไม่ได้ใกล้ชิดเหมือนเมื่อก่อนแต่ว่าคุณบูมก็ยังสนับสนุนและชื่นชมพี่ๆอยู่เสมอด้วยครับ
ผมก็มีโอกาสนะครับได้พูดคุยกับคุณบูม คุณบูมยังเล่าให้ผมฟังอีกนะครับว่า ภูมิใจในความสำเร็จของศิลปินที่เคยเป็นจุดเล็กๆในช่วงเวลานั้นนะครับ การที่ยังไม่มีใครรู้จักศิลปินที่ชื่อว่าลานดอกไม้ มันเหมือนกับการแอบรักใครสักคนที่เราพยายามทำทุกอย่างเพื่อให้เขามองเห็นเรานะครับ เราอยากให้เขารับรู้ว่าเราชื่นชอบและ support เขามากแค่ไหน คุณบูมจำได้ว่าตอนนั้นมักจะแท็กข้อความถึงลานดอกไม้ใน ไอ จี ไม่ว่าจะเป็นโพสต์เพลงใหม่ มันเหมือนกับการส่งสัญญาณว่า เฮ้ ฉันอยู่ตรงนี้ และในทุกครั้งที่ลานดอกไม้มาตอบกลับข้อความ หรือแค่เห็นโพสต์ของบูม มันทำให้บูมมีความสุขจนยิ้มออกมาโดยไม่รู้ตัว ถึงแม้เวลาจะผ่านไป ความรู้สึกที่มีต่อลานดอกไม้ ยังคงอบอุ่น และเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของบูมเสมอ
อืม นี่ก็ถือว่าเป็นการแสดงออกถึงความรักที่ไม่ใช่แบบโรแมนติกแต่ว่าเป็นความผูกพันทางอารมณ์ที่เต็มไปด้วยแรงบันดาลใจนี่เองค่ะ
ก็ เราเห็นคุณบูม ยิ้มแย้มเนาะตอนสัมภาษณ์กับเราเราก็แบบอยากเป็นส่วนหนึ่งที่
อืม
อ่าทำให้คุณบูมเนี่ยได้ส่งข้อความส่งความรู้สึกดีๆถึงพี่ๆลานดอกไม้ถ้าพี่ๆลานดอกไม้ฟังอยู่หรือว่าใครจะแชร์ไปให้พี่ๆลานดอกไม้ก็ได้นะครับก็ ช่วงท้ายๆคุณบูมยังได้ฝากความรู้สึกที่อยากจะบอกกับพี่ๆลานดอกไม้ให้พวกเราฟังนะครับว่าวงลานดอกไม้เนี่ยได้สร้างบทเพลงที่มีความหมายลึกซึ้งแล้วก็เยียวยาจิตใจของคุณบูมและก็อาจจะรวมถึงท่านผู้ฟังทุกๆคนที่อาจจะฟังลานดอกไม้อยู่นะครับก็
ค่ะ
ใครที่เคยฟังก็แชร์กันได้ว่าเพลงของพี่ๆเป็นยังไงบ้างส่วนใครที่ยังไม่เคยฟังก็ลองไปฟังดูได้นะครับผมก็
อืม
เดี๋ยวเรามีเสียงสัมภาษณ์จากคุณบูมให้ฟังเล็กๆน้อยๆ อ่า เดี๋ยวเราไปฟังเสียงของคุณบูมกันเลยครับ
ก็รู้สึกว่าอย่างแรกก็อยากจะขอบคุณพี่ๆพี่อูปิมพี่แอนที่สร้างบทเพลงที่มีความหมายกับผมมากๆในช่วงเวลานั้นในช่วงมสามมสี่พี่แอนกับพี่อูปิมเนี่ยเก่งมากๆเลยที่ทำให้ตัวเองอะเติบโตมาถึงทุกวันนี้แล้วก็มีคนรักแล้วก็ support พี่ๆเยอะขึ้น ผมแบบภูมิใจมากๆที่แบบจากจุดเล็กๆจนตอนเนี้ยพี่เขาถึงแบบขั้นที่แบบคนติดตาม ไอ จี สองแสนกว่าคนแล้วมันโหมันเป็นเรื่องที่ไม่คาดฝันมากๆเลยว่าศิลปิน เล็กๆสองคนเล็กๆคนคนหนึ่งเนี่ยเออแบบเติบโตมาได้อย่างมีคุณภาพอะไรประมาณนี้
อืมนี่แหละครับนี่คือ ความในใจของคุณบูมที่คุณบูมพูดออกมานะครับผมก็ รู้สึกว่ารักของคุณบูมที่มีต่อลานดอกไม้นี่มันวิเศษจริงๆเลยใช่ไหมครับคุณมังกร
อืม
โอ้ใช่ครับ
และรักของคุณมังกรกับทีมเป็นดาวนี่เป็นยังไงบ้างครับ
โอ้นี่ก็แน่นแฟ้นนะครับ
ติด
ติดตามตลอดครับ
ตลอดทุกคอนเสิร์ตเลย
ใช่ครับใช่ครับ
อืม พี่เอมมี่ก็แอบรักบ่าวเกาหลีหรือเปล่าใช่ไหม
ใช่ค่ะ ผู้บ่าวเกาหลีถูก
อืม
อืม
ถูกค่ะ
ถึงว่าจะมีกำแพงด้านภาษาแต่ว่ากำแพงหัวใจเราไม่มีต่อกัน
ไม่มีค่ะเราสามารถไปเรียนเพื่อเขาได้ค่ะ
อืม
สุดท้ายก็ขอขอบคุณท่านผู้ฟังทุกๆท่านนะครับที่อยู่กับเรามาจนถึงช่วงท้ายก็หวังว่าทุกท่านจะ enjoy กับเรื่องราวความรักที่เรามาแชร์ให้ฟังในวันนี้นะครับ หากมีข้อติชมหรือว่าคำแนะนำใดๆหรืออยากให้เราทำอะไรใน episode อื่นๆก็สามารถคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้ข้างล่างนี้เลยนะครับผม
อืมอืมอืมเดี๋ยวมีอะไรจะ spoil ใน อี พี ถัดไปนะครับ
เอ้ย อี พี ถัดไปเป็นอะไรล่ะครับ
อ่า อี พี ถัดไปของรักครั้งแรก My First Love Story Podcast ของเรา
ครับผม
ก็ยังมีอีกหนึ่งเรื่องราวความรักจากคุณครูคนหนึ่ง
อืม
ที่ไม่ได้เป็นเพียงผู้สอน แต่ยังเป็นนักเรียนจากบทเรียนแห่งรักครั้งแรกเป็นรักครั้งแรกอีกมุมมองและประสบการณ์ที่น่าสนใจเพื่อเราเรียนรู้จักกับความรัก
อืมเอ้ยผมว่าอุบอิบไปแค่นี้ก่อนละกันส่วนใครที่อยากจะฟังต่อนะครับก็สามารถไปติดตามได้ใน
เออ
episode ถัดไป
โอ้
และผู้ฟังสามารถติดตามและรับฟัง episode ต่อไปของรักครั้งแรก My First Love Story Podcast หรือเนื้อหาอื่นๆของ Goodday Station Podcast ได้ทาง YouTube และ Facebook CMU Together พบกันใหม่ใน episode หน้าสำหรับวันนี้ผมมังกร มังกรกู่คำ
เอมมี่พิชนันท์คำหน่อค่ะ
และผมฟุกรัฐภูมินาคีสถิตพวกเราขอตัวลาไปก่อนสวัสดี
สวัสดี
สวัสดี
คร
คร
ค่ะ
ั
ั
บ
บ สวัสดีครับ
บุยบุย
บาย
Goodday Station Podcast Special Episode รักครั้งแรก My First Love Story รักแรกมันแยกยาก
Goodday Station สถานีเพื่อวันดีๆของคุณ ฟังเพลินทุกรส สนุกได้ทุกวัน